สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาดูค่ะทำข้าวต้มหมูสับนะคะพอดีว่ามีหมูที่หมักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็ทำข้าวต้มที่แบบว่าเป็นข้าวต้มกุ้ยทานกันนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาสองอย่างเนี้ยมารวมกันนะคะ ไปดูค่ะ เราก็เอาหมูสับนะคะที่เราหมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุปที่ใส่แค่ซีอิ๊วขาวน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยอะค่ะ ก็เอาใส่ไปแล้วก็รอให้เดือดสักนิดนึงนะคะ พอเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะเอาหมูที่สุกอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาไปใส่รวมกับข้าวต้มค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอีกนิดหน่อย พอตั้งไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ แค่นี้จบตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยแน่นอนนะคะ รอให้เดือดนิดนึงนะคะ แต่พอดีว่าคุณแม่เนี่ยค่ะ ก็อยากจะแบบใส่ซีอิ๊วขาวเติมลงไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวต้มเนี่ยค่ะ มันมีน้ำค่อนข้างเยอะกลัวแบบว่าไม่ได้รสชาติค่ะ อันนี้ก็คือจบพิธีค่ะ